สินค้าง่ายๆ แบบนี้ก็ขายได้ด้วยเหรอบน eBay สวัสดีครับ ผมศักดา online maker นะครับ ก็เป็นผู้แนะนำวิธีการขายสินค้าออนไลน์ไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ebay.com สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำสินค้าขายดีบน eBay ใน 2022 นี้นะครับ ก่อนไปดูสินค้านะครับ ผมอยากจะแนะนำคอร์สเรียนนะครับ เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ตัวต่อตัวนะครับ เรียนผ่านโปรแกรม Skype ผมและผู้เรียนนะครับสามารถแชร์หน้าจอให้กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นสะดวกสบายมากๆ เหมาะกับในสถานการณ์โควิด -19 นี้เลย ก็คือเราไม่ต้องเดินทางมาเรียนด้วยกันนะครับ แต่ต่างคนต่างอยู่บ้านแล้วเรียนผ่านโปรแกรม Skype ได้เลยนะ ราคาคอร์สเรียนราคาพิเศษถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ อยู่ที่ลิงก์ LINE OA ด้านล่างนี้แล้ว ใครสนใจทักเข้ามา พูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ สินค้าแบบนี้ก็ขายได้ด้วยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ สินค้าที่ผมพูดถึงนะครับ เป็นสินค้าง่ายมากเลย เป็นกลอนประตูนะครับ แต่เป็นกลอนประตูสไตล์แบบ antique นะครับ ขายอยู่ที่ขายใน eBay นะครับ 20.99 เหรียญนะครับ ประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ ของแบบนี้หาได้ใน Shopee และ Lazada เนาะเพื่อนๆลองไป search ดูนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ มันทำเงินยังไง สินค้าตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ ที่ผ่านมา 99 ครั้ง นั่นหมายความว่า 99 โซแล้ว ลองเอา 99 คูณ 20 นะครับทำเงินไปนะครับ 65,340 บาทแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าสินค้าง่ายๆ แบบนี้ขายบน eBay นะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของฝรั่งด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองหาสินค้าแบบนี้ลอง search ใน Google ดูนะครับ หรือจะหาใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้ผมเชื่อว่ามีแน่นอน หรือว่าเราจะหาสินค้าแบบนี้ในร้านค้าใกล้บ้านเราก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านก่อสร้างร้านช่างต่างๆ แบบนี้น่าจะมีขายแน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำ eBay หรือทำ eBay อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาก็สามารถทักไลน์มาได้เลย ฝากกดติดตามกดถูกใจที่ช่องของผมด้วยนะครับ ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีนะครับ